สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้พาไปเดินดูเห็ดนะครับเนาะไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าหุ้ย เห็ด เห็ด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  เห็ดโคน มีอีกเปล่า โอ้ขึ้นข้างทางเลยเนี่ย <laughs> ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยนะครับ นะครับ เห็ดครับ เห็ดโคนนี่ วันนี้วันที่13นะครับผม นี่เห็ดโคน บานแล้ว เห็ดโคน วันนี้วันที่13เดือนกันยานะครับเนาะ ปี63นี่ครับ เดินออกจากบ้านมาหน่อย ว่าจะไปเดินดูเห็ดเขาอีกลูกหนึ่งครับ พอดีเดินมาข้างทางเจอ นี่ เห็ดโคน ดอกใหญ่นะครับเนี่ย มันมีอีกหรือเปล่าเนี่ย นี่ฮะ เห็ดดอกสวยมากกำลังดีนะครับ เนี่ยต้มหวานมาก อุ้ยมด ดำ ได้ละประเดิมหนึ่งดอก เดี๋ยวไปกันต่อครับ ตรงนี้น่าจะมีแค่ดอก ตอนนี้เราก็ได้เดินถึงตีนเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อุ้ยน้ำ เดี๋ยวเดินลัดนี่ไป ปลาเพียบเลย ช่อนนี่ปะ เราต้องข้ามห้วยไปก่อน ผักบุ้งเต็มเลย ค่อนข้างจะมืดนะครับเนาะ หน่อไม้เพียบ เดินดูเห็ดไปด้วยนะครับ เฮ้ย รู้สึกว่าเราจะเจอเห็ดครับ เดินเข้ามาก็เจอแล้ว เห็ดอะไรอ่ะ นู่น ขาวๆ โอ้ไม่ใช่เห็ดโคนนะครับ เห็ดโคนมันจะขึ้นไหม อันนี้ก็เห็ดไม้ เห็ดตอ กินไม่ได้ ไปต่อ ตรงนี้ก็มีทางเดินขึ้นไป แต่ว่าเราจะเดินตามห้วยดีกว่าครับเนาะ ทางมันค่อนข้างจะเดินลำบากสักนิดหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเดินตามลำห้วยไป ทะลุไหนก็ไม่รู้ เดินไปเรื่อยๆ โอ้ มีปลาด้วยเนี่ย ปลาตัวเล็กเพียบเลย น้ำใสมาก โขดหินเยอะด้วย ต้องระวังพวกอสรพิษครับ อากาศร้อนๆ อบๆแบบนี้ งูจะเยอะมาก ไปเดินต่อ หน่อไม้หางนี้ หางใหญ่มาก โอ้โห แม่ชอบเอาหน่อแบบนี้ที่เป็นรูๆนะครับ เอาไปทำหน่อไม้ดอง เพราะว่าเวลาดองแล้วมันจะไม่เสีย มันจะไม่เน่า ถ้าหน่อไม้ที่ไม่มีรูมันจะตัน ที่มันตันๆนะครับ มันจะเน่ากลายเป็นหน่อโอครับผม รู้สึกเหมือนว่าเราจะเจอเห็ดครับ ก๊อก นี่ครับเห็ด เห็ดต้นไผ่ กินได้นะครับ เห็ดเนี่ย เห็ดกอไผ่เนี่ย ตอนนี้เจอทางครับ ทะลุออกมาเจอทางเล็กๆทางในป่า ไม่รู้มันจะทะลุไหนนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเดิน ตามทางไปทะลุออกไหนไม่รู้ เดินไปเรื่อย สวนกล้วยนะครับเนาะมีบ้านอยู่หลัง ไปออกทางไหนไม่รู้ เนี่ยเดินไปตามทางเดินไปเรื่อย ไป มาฉี่ทับกินเขายังไม่ได้มาอีกหรอก กอกไล่ไก่ ไก่ป่า เพียบเลย เกาะบนต้นไม้ตัวนึง เดินมาเจอศาลนะ ตรงไหนก็ไม่รู้ โอ้ไก่ป่าเยอะนะครับเนี่ยแถวนี้ เอาดิ ไปแล้วกอกไปแล้ว <laughs> มีปีกหรือเปล่าไว้ไล่เขาอ่ะ จะทันล่ะ โอ้โห โคตรเยอะ ไก่เถื่อน กอกมาเร็ว <laughs> ใครมาปล่อยรองเท้าทิ้งแถวนี้ คุณ เส้นทางนี้จะออกที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเดินมานานมากอาทิตย์ใกล้จะตกดินละ ตอนนี้รู้สึกว่า เราจะเดินทะลุออกมา ถึง โป่งตะเพชรนะครับเนาะ ก็ไกลพอสมควร แถวนี้เป็นทุ่งปราบเซียนครับดูครับ จะไม่มี ภูเขาเลยนะครับจะเป็นที่ราบ ทั้งผืนเลยทั้งป่าเลยนะครับผม ป่าปราบเซียน เราจะไปเรื่อยๆเดินตรงไป ดูซิว่า เราจะออกได้หรือเปล่า <laughs> กอกไปไหนละกอกเอ้ย สุนัขเราก็ไปก่อนแล้วนะ เดินตามไป นี่เราก็ได้หลุดออกมาจากป่าแล้วนะครับนี่ครับ มาเจอทุ่งกว้าง นะครับ เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนู้น นู่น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  ตรงพระอาทิตย์ เฮ้ยลูกนู้นนี่ว่ะลูกนู้น เดินมาจากลูกนู้น แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดเข้าลูกนี้ อีกสองลูก พระอาทิตย์ก็จะตกละ ตัดเข้าหมู่บ้าน สองลูกนี้ เดินเลาะไปนี่เลย ดีที่ออกมาทัน ค่ำละ พอดีไปเจอสวน เขากำลัง เก็บมะละกอกันอยู่ สรุปว่า ได้เห็ดดอกเดียว ไก่ป่า ได้เห็ดมาดอกหนึ่ง กับเห็ด เยื่อไผ่อีก นิดนึงครับ เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เอาทะเลาะกันนะครับ มืดพอดี ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ พอดีจะเดินกลับบ้าน ข้างทาง นี่ครับ ตรงนี้เป็นทางครับ แล้วก็ เหลือบมาเห็น นี่ เห็ดโคน เห็ดโคนออก นี่ครับ เนี่ย เห็นไหม เห็ดโคนครับ นี่ครับ เห็ดโคน ดอกสวยๆครับ โอ้โห เนี่ย เห็นไหม ตุ่มๆในดิน เพียบเลย อุ้ย โอ้โห แถวเลยครับเนี่ย สุดยอด นี่ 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 เห็ดโคนทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่ นี่ โอ้ดอกสวยๆ พี่น้อง <laughs> ไม่ได้กลับบ้านแล้ว โอ้โห นู่นอีก เป็นแถวด้วย โอ้โหขึ้นตามปวงนี่มาเนี่ย เนี่ย นี่ในดินก็มีนี่ นี่ นี่ในดินกำลังโผล่นี่เห็นไหมขาวๆนี่ นี่ ใช่หมดเลยนี่ นี่ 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 วันนี้ก็เป็นวันที่13นะครับ เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยแคะ มันน่าจะมีอีกนะ มันน่าจะไม่ขึ้นกระยอมเดียว นี่ครับกำลังจะเดินกลับบ้านแล้วนะผม เฮ้ย จะกัดก็กัดเลยแบบ เอา 2-1 แล้วให้เลยเอา ดูตัวไอ้กอกเนี่ยเบิ่มเลยเนี่ยกลับบ้านไหม พอดีพี่กอกเขาเจอ คู่อริเดินตามตูดมาไม่กัดกันสักที เดี๋ยวเราแค่เห็ดกันก่อนนะครับ โอ้ข้างทางเลยครับเนี่ย นี่ นี่ ตรงนี้เป็นทางนะฮะนี่ เดี๋ยวเดินดูตรงนี้หน่อย มีไหม พอดีสายตาเหลือบมาเห็นพอดีนะฮะ ขึ้นอีกเปล่า นี่อะไรอ่ะ นี่เห็ดอะไร มันขึ้นเขานี้ โอเคครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องนะครับผม มาฟุก ตอนขาจะกลับครับ นี่นะครับเดินแม่งไปทั่ว ขอบคุณมากครับที่รับชมครับขอบคุณมากครับ